ระดับที่สองครับ มีความต้องการที่ลึกขึ้นครับ องค์กรต้องการได้เรื่องของการออกแบบโปรแกรมการพัฒนาบุคลากรครับ ซึ่งขอเรียกว่าเป็น Corporate HRD Partnership ครับ ตรงจุดนี้นะครับ ทางสถาบันมีผู้เชี่ยวชาญที่จะทำโปรแกรมดีไซน์ครับ ออกแบบโปรแกรมต่างๆ จัดทำหลักสูตรที่มีความสอดคล้องกัน สามารถวัดผลลัพธ์ได้ ซึ่งเรียกรวมๆว่า Blended Learning ครับ ผู้เรียนที่เรียนผ่านโปรแกรมนั้นจะเรียนออนไลน์ เรียน classroom แล้วก็มีการทำ group coaching พร้อมกับมีการปรึกษา one on one ออนไลน์ และนำไปสู่ Presentation ที่เป็นโปรเจกต์ ก็จะเกิดการวัดผลติดตามผลที่จับต้องได้เป็น Improvement ต่างๆ การเรียนโปรแกรมช่วยอะไรครับ ช่วยทำให้การฝึกอบรมนั้นมีความต่อเนื่อง สามารถนำไปสู่การปฏิบัติที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในองค์กรอย่างแท้จริงครับ ระดับที่สองจึงเหมาะสำหรับองค์กรที่อยากจะออกแบบโปรแกรมแต่ไม่มั่นใจว่าจะมีโปรแกรมอะไรบ้าง Leadership Development จะเป็นยังไง Talent Development จะเป็นอย่างไรนะครับ Succession Plan น่าจะมีstep ของการออกแบบเป็นอย่างไร ในจุดนี้ครับเรายินดีเป็นหุ้นส่วนธุรกิจที่จะอำนวยความสะดวกในการออกแบบให้ และดำเนินการจัดอบรมผ่านระบบ Blended Learning ซึ่งมี Learning Solution and Management คอยเก็บข้อมูลแล้วรายงานให้ผู้บริหารได้ครับ